คันนี้นะครับ Wildtrak ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูครับแต่งอะไรบ้าง เยอะแยะเลยที่เขาแต่งนะ สกู๊ปหน้าขนาดใหญ่เลยม้าแดง นะ กระจังหน้า นี่ สวยๆครับ สีแดง ดำแดงเนาะ มีกันชนหน้า Outrider นะครับ นี่ มีกันแคร้ง Outrider สีแดงด้านล่าง นะครับ สวยงามสวยงามอันนี้มีมีบันไดข้างบันไดข้าง มาดูบันไดข้างเหล็ก Outlander นี่ล้ออลลอย Oasis ขนาด ยี่สิบ นิ้ว สีดำขีดแดงนะครับ มาพร้อมยางดีเซนตินะ ขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ roll bar ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ถอดของเดิมออกใส่ของใหม่เข้าไปเป็น Outlander นะครับ สวยๆ นี่มีไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วย กาบฝาท้าย FORD นะครับ นี่ สีดำตัดแดง สวยๆ กันชนท้าย Outlander คันนี้ชุดแต่ง Outlander รอบคันนะครับ สนใจนะ ติดต่อเชียนได้นะครับ ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญเทพารักษ์นะครับ โทรหาเชียนได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม ครับผม